ดร.ชูศักดิ์ยืนนานครับจากวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีเชียงใหม่ คณะพยาบาลศาสตร์สถาบันพระบรมราชชนกครับ ตอนนี้ดำรงตำแหน่ง รองผู้อำนวยการ ด้านบริหารและยุทธศาสตร์ครับผมก็เป็นอาจารย์ที่เกี่ยวข้องกับการพยาบาลเด็กนะครับก็จะมีประเด็นที่จะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของแนวโน้มของการดูแลเด็กที่มี ปัจจัยที่มีความเกี่ยวข้องกับอาหารแล้วก็จะมีบางส่วน ที่เป็นประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของภูมิปัญญาไทยนะครับเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องของการส่งเสริมให้เด็กเนี่ยมีพัฒนาการซึ่ง ปฐมเหตุเลยก็คือประเด็นในเรื่องการดูแลสุขภาพเด็กอย่างยั่งยืนซึ่งจะทำให้ ประชากรของเราเนี่ยมีคุณภาพนะครับ ก็จะเป็นประเด็นที่จะทำให้ ผู้ฟังได้มีมุมมองนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ สถานการณ์นะของโลกที่เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพเด็กสถานการณ์ของประเทศไทยนะครับที่เกี่ยวกับสุขภาพเด็ก ที่เราเจอปัญหากันอยู่ในปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ แนวโน้มของการจัดการอาหาร แนวโน้มของการจัดการความยั่งยืนของอาหารในชุมชนแล้วก็สิ่งที่จะเป็นผลกระทบที่สำคัญที่ทำให้เด็กของเราเนี่ยได้รับหรือเข้าถึงอาหารที่มีคุณภาพ ซึ่งจากสถิตินะครับที่ได้รีวิวมาเนี่ยก็จะพบว่าของประเทศไทยนี้มีครบทุกแบบ ไม่ว่าจะเป็น เด็กขาดสารอาหาร เด็กเตี้ยรวมทั้งมีเด็กอ้วนด้วยคืออยู่ในแอเรียเดียวกันซึ่งมันเป็น อะไรที่ แปลกนะครับบางประเทศเขาอาจจะมีความยากจนแล้วก็เด็กก็จะมี เรื่องของการขาดสารอาหารเป็นส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นประเด็นที่น่าหยิบยกขึ้นมาดูว่า เรื่องของแนวโน้มการทำวิจัยของอาหารในเด็กนั้นอาจจะต้องมามองในส่วนของ ปัจเจกบุคคลหรือเฉพาะกลุ่มเพราะว่าลักษณะปัญหานี้มีความแตกต่างกันครับจากประสบการณ์แล้วก็การเก็บข้อมูลในพื้นที่นะครับก็จะพบว่า พ่อแม่เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมีความหวังดีเจตนาดีในการที่จะมอบสิ่งดีๆให้กับลูกหลานตัวเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารหรืออะไรต่างๆนะครับ แต่ลักษณะของ การดำรงชีวิตที่รีบเร่งเนี่ยนะฮะอาจจะมีเงื่อนไขบางอย่างที่ทำให้พ่อแม่เนี่ยต้องจัดอาหารนะครับอาจจะ เกิดจากการขาดความรู้นะครับหรืออาจจะเกิดจากความหวังดีที่คาดหวังว่าลูกจะต้องได้รับอาหารที่ดีๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการได้รับอาหารเสริม หรือเป็นเรื่องของการที่ทำให้ จัดการอาหารไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวันเวลาสถานที่นะครับซึ่งพ่อแม่เนี่ยจะเป็นคน manage เป็นคนจัดการนะฮะแต่อีกมุมมองหนึ่งก็คือ ลูกเนี่ยต้องมาปฏิบัติตามสิ่งที่พ่อแม่ต้องการแต่ว่าก็คงไม่ใช่ว่าเป็นสิ่งที่ความไม่หวังดีตัวอย่างเช่นความรีบเร่งในการที่จะต้องเดินทาง แทนที่ ตอนเช้าเด็กจะได้มีโอกาสได้รับประทานอาหารตามปกติก็อาจจะต้องมารับประทานอาหารด้วยความเร่งรีบตอนเช้าเพื่อที่จะไปเรียนให้ทันนะครับหรือว่าสัดส่วนของอาหารก็อาจจะเป็น ที่เห็นได้ชัดคือเป็นข้าวเหนียวหมูปิ้งลักษณะนี้นะครับตอนเช้าก็เป็นความเร่งรีบนะฮะ อาหารเหล่านี้นะครับโดยหลักแล้วก็เห็นว่ามีประโยชน์แต่ว่าอาจจะไม่ครบหมู่ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับอาจจะต้องเริ่มให้ความรู้พ่อแม่นะครับพอเริ่มให้ความรู้พ่อแม่เกี่ยวกับเรื่องของสัดส่วนอาหารที่ถูกต้อง ก็อาจจะมีแนวโน้มที่ดีครับในการที่จะจัดอาหารที่เหมาะสมและมีคุณภาพกับเด็กครับ
ในมุมของท่านเองคิดว่าในส่วนของศาสตร์ทางด้านการพยาบาลเองน่าจะมีองค์ความรู้หรือมีแนวทางในการชี้นำสังคมในส่วนนี้ยังไงบ้างไหมครับ
ครับสำหรับพยาบาลเนี่ยก็จะเป็นบทบาทที่ มีความหลากหลายอยู่ในทีนะครับไม่ว่าจะเป็นบทบาทของการดูแล ผู้ป่วยที่อยู่ในโรงพยาบาลแล้วก็ดูแลสุขภาพคนในชุมชนและมีความยืดหยุ่นในตัวเองในด้านสาขาวิชาชีพเพราะฉะนั้นในเรื่องของการดูแลเด็กของเราหรือประชาชนของเรามีสุขภาพดีโดยเฉพาะเรื่องอาหารเนี่ยสำคัญครับเพราะพยาบาลนี่จะมี ลักษณะพิเศษอยู่อย่างหนึ่งคือความยืดหยุ่นในการทำงานมีการประสานงานที่ดีและมีความสามารถในการที่จะผสมผสานศาสตร์ต่างๆเข้ามาอยู่ในหลักการพยาบาลได้ ซึ่งก็จะเป็นประเด็นที่ว่าเราสามารถที่จะหยิบยกสิ่งที่มีอยู่แล้วเอามาผสานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภูมิปัญญาท้องถิ่น หรือว่าเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านจริงๆที่เขาใช้อยู่ใน สังคมอยู่แล้วเนี่ยครับมาพัฒนาทำให้เกิด Impact นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ดึงในเรื่องของ จุดเด่นของเราตอนนี้มีผู้สูงอายุเยอะ นะครับการเรียนรู้ร่วมกันระหว่างวัยระหว่างผู้สูงอายุต่างๆพยาบาลก็สามารถทำได้นะครับซึ่งจะดึงภูมิปัญญาของการทำอาหารแล้วก็ปรับปรุงเรื่องของสูตรอาหาร นะครับซึ่งอาจจะเกี่ยวเนื่องกับโภชนาการบ้างนะครับแต่ก็เป็นประเด็นที่พยาบาลสามารถที่จะแตะเข้าไปแล้วก็สามารถทำให้เกิด นวัตกรรมในการจัดกระบวนการอาหารต่างๆทำให้ส่ง คุณภาพส่งอะไรนะสูตรอาหารที่ดีนะครับให้กับเด็กในชุมชนซึ่งมีความแตกต่างกันในแต่ละพื้นที่นะฮะ